สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของเด็ดมวยเดือด รายการที่คัดสรรแต่คู่มวยเดือดๆมาให้ชมกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ถึงคิวของซัดกันแหลกครับวันนี้ครับไปดูผลงานของนักสู้จากนครศรีธรรมราชธกสสโชคมีชัยครับลุยแลกกับนักมวยจากเวียดนามเหงียนฮูลัก
ต่อด้วยจอมเก๋าอาวุธหนักจากร้อยเอ็ด คนคมอีลิทไฟท์คลับดวลกับดาวรุ่งใจเกินร้อยจากเมียนมาหม่องแชร์ และไปดูมวยกล้าแลกกล้าลุยจากบุรีรัมย์ครับขุนศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพฟาดปากกับจอมดีเดือดจากอิตาลีทอมัสโซวีเน่
ส่งท้ายกับของใหญ่ของยักษ์ครับจากนครราชสีมาครับเพชรมะกอกอีเมนยิมทีมกับอิหร่านยักษ์ใหญ่ไควานโซเลมานี
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปพบกับเด็ดมวยเดือดในรูปแบบของซัดกันแหลกกันเลยครับ
เทศกาลฉลองความสุขที่สยาม Amazing Park สุขฉลองครบรอบ 43 ปี สุขฉลองครองแชมป์ Guinness World Records ทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกปีที่ 14 โปรดีที่สุดซื้อบัตรล่วงหน้าได้ที่ siamamazingpark.com
โอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรลุ้นโชคฉลองครบ 75 ปี แจกทองรวม 75 บาท ลุ้นจี้ทองคำโอชิ 1 สลึง 300 รางวัลตลอดปี รวมมูลค่ากว่า2,500,000 บาท แค่ทำประกันตามเงื่อนไขและลงทะเบียน 20 มกราคมถึง 31 ธันวาคม 2567
ฟาร์มเฮาส์โดนัทเค้กจะกินแล้วนะ โดนัทเค้กเนื้อเนียน นุ่มๆ ความสุขของเบลล่าฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์
ลุงเชิด หมดเวลาเล่นแล้วนะ พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันใหม่นะ
จะเล่น
มาจ้าพวกเธอ วันนี้ของแซ่บของนัวนะจ๊ะน่ากินไหมล่ะ ดูสิดูสิ
พี่ก็นึกว่าแพ้ให้ใครมาเล่นเป็นเพื่อนลูกสิพี่เห็นคนแก่เดินอยู่หน้าบ้าน
น่าจะเป็นป้ากำไรจ้ะอีเหมียว ทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ย น้องภูมิลูก น้องภูมิอยู่ไหน
Who are these people?
Real life spies.
I'm a writer. Why would they care about me?
Because you're a fortune teller, Ellie. What you wrote in your Argyle series turned out to be real. And now actual spies are after you.
It's time to meet the real Agent Argyle.
Oh my God.
พบภารกิจสุดเกรียนของอากายยอดสายลับ 1 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์
พี่ตั๊กทำได้ทุกคนก็ทำได้ ลองเปิดใจให้กับ Honey Q Level Up ดูนะคะ
Rollback ช่วยให้คนไทยประหยัดกว่า พบกับสินค้าคุณภาพดี ราคาพิเศษ Rollback ลดหนักประหยัดจริง ถึง 24 มกราคมนี้ที่โลตัส
เงินชัยโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ สนใจติดต่อสาขาทั่วประเทศ 02 777 7333
ลุมพินี World Championship Super Champ ชมสดทุกวันเสาร์เวลาใหม่ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไปทางช่อง 8
เด็ดมวยเดือดครับวันนี้วันพฤหัสก็ต้องซัดกันแหลกครับ
172 centimeters tall with a
ซัดกันคู่แรกเลยครับในพิกัด 62 กิโลกรัม
Representing Vietnam, please put your hands together for Nguyen Hu La.
นักมวยจากประเทศเวียดนามครับเหงียนฮูลัก
นักมวยจากประเทศเวียดนามครับอายุ 20 ปีครับชกมาแล้วถึง 29 ไฟต์นี่คือเหงียนฮูลา
วัย 20 ปีสูง 172 เซนติเมตรในทีมของเวียดนามกรุ๊ป
และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากนครศรีธรรมราชประเทศไทยครับอายุ 18 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรครับชกไปแล้ว 62 ไฟต์ชนะ 41 และเสมอ 1 ขอเสียงปรบมือให้ธกสสโชคมีชัย from Thailand มาแล้วนะครับ Representing นครศรีธรรมราช
จากนครศรีธรรมราชครับธกสสโชคมีชัยครับ ลูกศิษย์ของโกชัยครับค่ายอยู่แถวแถวมุนบินบุรีครับ ตู่ท่าศาลานายกเอท่าศาลาชุดเดียวกันครับแม่ค่ายนี้ปีนี้ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆครับสโชคมีชัย อาจารย์ธนวัฒน์เสือแก้วครับทำหน้าที่บนเวที นานๆจะเห็นนักมวยจากเวียดนามครับเดี๋ยวไปดูผลงานของเขาครับเหงียนฮุนลัก18 กับ 20 ครับ 170 กับ 172 เอาครับดูคู่นี้ครับ
แหมดูท่าคล่องแคล่วรวดเร็วว่องไวครับเหงียนฮูลัก
เวียดนามในผลงานการแข่งขันกีฬาซีเกมก็ติดเหรียญของกีฬามวยแล้วนะครับไม่ธรรมดาครับ ก็มีคุณเสถียรมวยไทยยิมนี่แหละครับ ไปเป็นสตาฟเทรนเนอร์ให้ประเทศเวียดนามนะครับ นี่คือมูลค่าของกีฬามวยไทยครับ ดูคู่นี้ครับ ดูแล้วต่อยอดดูแล้วอนุรักษ์รักษาดูแล้วพัฒนาครับ ดูแล้วได้ศิลปะดูได้ความรู้ครับรายการนี้ นโยบายของผู้บริหารช่อง 8 ก็ไม่ส่งเสริมเรื่องการพนันอยู่แล้วนะครับ ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ บรรดาพี่ๆสปอนเซอร์ทั้งหลายครับปักหลักอยู่กับพวกเรายาวๆนานๆเลยครับนี่ครับ ต้นทุนของคนไทยครับผลผลิตของคนไทยแล้วเป็นกีฬามวยไทยที่ก้องโลกครับดูครับ เวียดนามตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ คล่องทีเดียว ครับธกส.ยังไม่ปล่อยกู้ครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน หาทิศหาทางอยู่ครับตอนนี้
แต่กำลังยื่นกู้นะครับเหงียนฮูลักครับรอดูว่าธกส.จะปล่อยเมื่อไหร่
เดี๋ยวกูครับมาทั้งต้นทั้งดอกไหม
ขยับไปครับยังไม่ออกครับธกส.แม่ดูเหมือนว่ายังจับจังหวะไม่ได้ครับเข้ามาแข้งซ้ายเบาๆก็ไม่โดน
ยังคล่องอยู่ครับเหงียนฮูลัก โอ้ยปักศอกกลางอากาศเอาแล้วครับ แม่ไวมากครับไวมากครับ อาจจะยืนขากว้างไปนิดนึงครับทางด้านนักมวยจากเวียดนาม ก็เป็นแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ ยืนเอาว่าให้ balance ให้ทรงตัวดีๆครับยืนยังไงก็ได้ครับ สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับยังไม่ถึงตัวครับทางด้านของธกส.
แต่ดูครับเข้าออกจึ๊กจักจึ๊กจักครับเหงียนฮูลัก นี่ครับแม่จังหวะยังหาไม่เจอ
แน่นอนครับต้องผ่านการต่อสู้แบบ มวยไทยสมัครเล่นมาเยอะครับนี่ครับ แหม่นิ่งดีเกินครับธกส.เอาครับ ดูเหมือนจะปรับจูนตัวเองยังไม่ได้ครับจะเข่าหรือจะตีจะตีหรือจะเสียบครับ แหม่คู่ต่อสู้ยังคล่องอยู่ครับ ต้องนวดไปก่อนครับจะนวดโดยอะไรก็ว่าไปครับ เพื่อให้การเคลื่อนตัวนั้น ช้าลงครับ แม่เสียงนตูท่าสาราครับ บอกมัดนามัดนาหมายถึงว่าให้กระแทกหน้านำไปครับ เพื่อเป็นจังหวะส่งตัวเองให้ออกอาวุธหลัก แข้งหลังหมัดหลังตามไปได้อ้าวครับผ่านยกแรกครับ